นี่นะครับคือ ต้มใบกระท่อมที่ขยำแล้วนะครับ จริงๆถ้าปั่น จะดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอมันเดือดนะครับ โอเคอดใจรอสักครู่ ผมจะกินโชว์หนึ่งใบ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาต้มใบกระท่อมนะครับ ผมได้เตรียมใบกระท่อมไว้นะครับ นี่ ใบกระท่อม ซื้อใบกระท่อมมา2 ขีดนะฮะ ก็ นี่นะครับ ใบกระท่อมผม ก็จะ ต้มด้วย นี่นะครับ ผมจะต้ม ใส่ หม้อใหม่นะครับผมซื้อหม้อใหม่มาเพื่อต้มกระท่อมโดยเฉพาะนะครับใส่น้ำไป6 ลิตร 6 ลิตรต่อ ใบกระท่อม1 ขีดนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ1 ขีดก็ประมาณเราก็ได้นะกะเอานะเพราะว่า ก็ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ ครับ นี่ส่วนที่เหลือนี่ก็ เก็บไว้นะครับเก็บไว้ส่วนที่เหลือ แล้วเราก็ต้องเตรียมอันนี้ด้วยนะครับเตรียมเอาไว้กรองน้ำนะครับ กรองน้ำนี่ใบกระท่อมผมจะ ขยำนะครับขยี้ลงไป ขยี้ลงไปอย่างนี้นะ โอเค ขยำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราหยุด โอ้ถ้าได้ปั่นดีเลยนะผมมีเครื่อง
มันจะเข้มข้นไงแล้วก็มัน จะประหยัดเวลาเราอะ
แล้วต้มเสร็จเอาใบเก่าไว้ ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมอ๋อ
ความพุ่งมันไม่มีแล้วอะ
นี่นะครับ ผมจะกินโชว์หนึ่งใบ นะครับ เขากินแต่ใบเนาะผมก็ไม่เคยกินนะ ลองดูแล้วกันนะครับนี่ ผมจะกินโชว์หนึ่งใบ มันคือใบไม้มันคือใบไม้ มันคือใบไม้ ผม โอเค เราจะต้มไฟขนาดนี้นะครับไฟปานกลางไม่แรงไม่เบานะฮะประมาณปานกลาง1 ชั่วโมงหลังจากนั้นเราจะมาดูกันครับเป็นยังไง นี่นะครับคือ ต้มใบกระท่อมที่ขยำแล้วนะครับ จริงๆถ้าปั่น จะดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอมันเดือดนะครับ โอเคอดใจรอสักครู่ โอเค เสร็จแล้วนะครับครบ1 ชั่วโมงโอ้เดือดสุดๆเลยนะครับ1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกเราปิดแก๊สเลย แก๊ส โอ้มาดูกันครับ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ฮะ อ๋อ จากใบสีเขียวเป็นสีเหลืองเลยนะครับ ต่อไปผมก็จะกรองน้ำ เอาไงดี เราหาอุปกรณ์เสริมดีกว่า ปึ๊บ เทสเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าผมทำ อะไรผิดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลอง เรามาเทสดูเลย ร้อนๆว้าว เอาไงดี ท่านผู้ชม มันต้องร้อนมากๆแน่ๆ เอ้ย ยังไม่เข้าปาก อร่อย ว้าว น้ำสมุนไพร จากธรรมชาติ มันคือน้ำใบไม้ ชื่นใจ ว้าว มันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรอมันเย็นแล้วผมจะกรอกใส่ขวดไปขายพรุ่งนี้ให้ตายเถอะ ขอบคุณมากๆที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย บ๊ายบาย
นิสัยผู้ชายอย่างฉันชอบเที่ยวกลางคืนเล่นการพนันมีเรื่องทะเลาะชกต่อยทุกวันไม่มีสาวได้สนใจ อยากเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร สักคนจะมายอมรับฉันได้อยากเป็นคนที่เคยร้ายมากกว่าเคยดี ได้เจอน้องสาววันนั้น ไม่รู้ทำไมใจฉันมันสั่นรอยยิ้มที่เธอส่งมาให้กัน มันทำให้ฉันหวั่นไหว เมื่อก่อนเป็นคนเลวร้ายไม่เคยยอมใครไปสิง่ายง่ายวันนี้ต้องมาเปลี่ยนไปเมื่อได้เจอเธอ อยากให้เธอได้เห็นความดี ฉันคนนี้ แม้นมีเพียงนิดน้อย หากได้เจอกับเธอบ่อยๆจะลองซอย นางฟ้าดูสักครั้ง รักฉันได้ไหมถ้าฉันเคยเลวถึงฉันเคยเลวแต่เรื่องรักไม่เคยหลอกใครอยากบอกให้รู้ว่าฉันจริงใจไม่เคยหลอกใครเชื่อใจได้เลยหรือเธอชอบไหมคนที่เคยดีแต่ฉันคนนี้คงเป็นให้เธอไม่ได้เพราะที่ผ่านมาฉันไม่ใช่คนดีแต่นับต่อจากนี้ โอ้ รักฉันได้ไหม